โปรดติดตามและกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สนใจสินค้าคุยโทร ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง และสามารถแอดไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ และตัวนี้เป็น Facebook ของผมครับ สามารถติดต่อหรือทักทายซื้อขายกันได้เลยนะครับ เขมชาติ ดวงมณี และนี่เป็นเพจตกกุ้ง ซึ่งผมเป็นแอดมินอยู่ครับ ตอนนี้ก็เป็นเพจตกกุ้งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีสมาชิกเกือบ ห้าหมื่น คนแล้ว ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดถูกใจกดแชร์ด้วย วันนี้นะครับ ผมก็มีโอกาสมาที่จังหวัดเลยครับ พอดีจะไปเที่ยวเชียงคานครับ ก็เลยค้นหาว่ามีบ่อตกกุ้งในจังหวัดเลยหรือเปล่า ก่อนหน้านี้ครับ จังหวัดเลยก็ปิดบ่อไปหมดแล้ว แต่ตอนนี้ครับมีอยู่สามบ่อครับ แล้วก็บ่อนี้เป็นบ่อหนึ่งที่เปิดเฉพาะวันเสาร์และอาทิตย์ครับ และนี่ครับคนที่แนะนำมาบ่อนี้ครับ ลูกค้าเก่าครับ ตั้งแต่บ่อ Xbox เปิด ผมเอาคันไปส่งที่บ่อครับ แล้วผมก็มีเบอร์ของลูกค้าอยู่ ก็เลยโทรถามครับว่าตอนนี้มีบ่อเปิดหรือเปล่า ก็เลยมาเลยครับ บ่อนี้ครับ อยู่ใกล้ๆวิทยาลัยเทคนิคเลยครับ อยู่ข้างวัดประตูวัดสีเหลืองครับ เลี้ยวเข้ามาเลยครับ บ่อนี้จะเป็น เป็นร้านหมูกระทะด้วยนะครับ แล้วเขาเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ ชื่อบ่อกลางสวนครับ เดี๋ยวผมแนบเบอร์โทรไว้ให้นะครับ หลังคลิป เรามาดูอาการครับ บ่อนี้ให้ทำสายไปที่หนึ่งเมตรแปดสิบนะครับ น้ำของบ่อนี้จะเป็นสีฟ้านะครับ เป็นสีฟ้าเข้มเลย น้ำไม่ลึกมาก แต่ว่าระยะจากน้ำถึงขอบบ่อสูงมากครับ เราไม่สามารถเอื้อมไปจับตัวกุ้งได้ เราต้องยกอย่างเดียวครับ นี่ครับ มีออกเส้นเดียวกลางบ่อครับ บ่อเป็นบ่อเล็กๆไม่กว้างมาก การตกครับเทคนิคเลยก็คือ เราหย่อนไปที่ตรงกลางออกครับ ล่องตรงไหนก็ได้ครับ มันจะเป็นร่องน้ำครับ ร่องด้านบนหรือร่องด้านล่างก็ได้ครับ ร่องด้านบนก็คือตั้งแต่ตัวออกออกไปฝั่งนู้นครับ เขาเรียกว่าร่องด้านบน ส่วนร่องด้านล่างก็คือจากเส้นออกตรงกลางเข้ามาหาตัวเรา นี่ครับสมาชิกมีทั้งเด็กมีทั้งผู้ใหญ่ครับ นี่ครับผมก็พาดแล้วก็ให้ออกพัดลงมาครับ ตรงนี้เรียกว่าล่องด้านล่าง พอมีอาการผมก็ยกคันขึ้นครับ แล้วก็นับหนึ่งสองสามในใจ ถ้าเอ็นตึงก็ตวัดเลยครับ กุ้งกินดีมากครับ กุ้งจับดีมากครับบ่อนี้ เขาปล่อยกุ้งเยอะครับ ปล่อยเยอะมากเลยครับ ไปตอนแรกครับ นั่งอยู่สามคนครับ ปล่อยกุ้งไม่ต่ำกว่าสามกิโลครับ ไม่รู้ว่าปล่อยให้ผมทำคลิปหรือเปล่า แต่เขาบอกว่าบ่อนี้ปล่อยเยอะจริงครับ ตอนกลางคืนคนจะเยอะมาก เพราะว่าเขาเปิดเฉพาะวันเสาร์และอาทิตย์ครับ บ่อตกกุ้งที่จังหวัดเลยจะมีอยู่สามบ่อนะครับ บ่อนี้ก็คือบ่อกลางสวนครับ อยู่ใกล้ๆกับวิทยาลัยเทคนิคเลย บ่อที่สองจะเป็นบ่อข้างราชภัฏครับ และอีกบ่อหนึ่งก็คือบ่อหกสี่เอี่ยวครับ บ่อหกสี่เอี่ยวก็จะเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เช่นเดียวกัน เนี่ยครับ เล่นออกด้านบนครับ ผมก็ลังไว้ครับ ลังไว้สักครู่หนึ่งก็จับไว้ครับเนี่ยครับ พอมีอาการครับ ก็ยกคันขึ้นครับ เราก็รอให้มันจมก่อนนะครับ แล้วค่อยยกขึ้น ถ้าเรารีบยกขึ้นเลย ทุ่นมันจะถูกพัดออกไปครับ ต้องรอให้มันกินแล้วจมลงไปก่อน เรียบร้อยอีกหนึ่งตัวครับ น้ำเป็นสีฟ้าข้นเลยนะครับ เอากุ้งขึ้นมา แต่กุ้งกินได้นะครับ มันโดนน้ำสีฟ้าแต่ตัวกุ้งก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับ ตัวนี้เป็นแค่สีผสมเพื่อใช้ ให้มันไม่เห็นตัวกุ้งเฉยๆนี่ครับ กุ้งตัวโตครับ ตัวใหญ่มากเลยครับ นี่ครับ ลังไว้บริเวณขอบออกครับ ทำไมถึงลังไว้ครับบริเวณนี้ เพราะว่ากุ้งมันกินดีครับ กุ้งมันมีเยอะครับ เห็นไหมครับ ลงไปกินลงไปกินเลยครับ อยู่หน้าออกตัวบนครับ อยู่ล่องออกตัวบน ผมก็ลังไว้ครับ แล้วก็ใช้คันดึงไว้ เราอย่าทำสายให้มันยาวมากนะครับ ถ้ามันยาวมากมันจะ control ตัวทุ่นไม่ได้ ถ้าเราทำสายสั้นมันก็จะสามารถ control ตำแหน่งของตัวเบ็ดและตัวทุ่นของเราได้ นี่ครับ ก็เหยื่อลงไปครับ ตัดยาวๆเรียวๆครับ เหมือนเม็ดข้าว แล้วก็จิ้มหัวเชื้อลงไปครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมนับให้ดูครับ มันใช้เวลากี่วินาทีในการกินครับ กุ้งกินดีมากครับ ตอนนี้เข้าหัวเชื้อแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก มีอาการแล้วครับ สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด โอ้โห เกือบหนึ่งนาทีครับ ไม่ถึงหนึ่งนาทีครับ ห้าสิบแปด วิตั้งแต่จุ่มหัวเชื้อลงไปครับ ตัวนี้กุ้งมีอาการแต่มันไม่กินจมค้างลงไปครับ ผมต้องรอจังหวะให้มันกินค้างลงไปครับ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ โอ้โห ดูตัวที่ไม่ได้นับเวลากินจมค้างเลย นี่ครับ จมค้างลงไปอย่างนี้ผมก็ยกคันให้พ้นจากน้ำครับ ขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้อย่าพึ่งไปชั่งครับ เนี่ยครับ ขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้อย่าพึ่งไปชั่งครับ ให้มันจมค้างลงไปหรือมันถอนขึ้นมาครับ เราค่อยชั่งครับ อย่างนี้เนี่ยครับ ค้างอย่างนี้นับหนึ่งสองสาม ไม่หนักครับ ไม่หนัก เราก็ปล่อยลงนี่หายไปครับ นับเลยครับ หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยครับ ว่าวไปเรียบร้อย โอ้โห เราก็ลงไปอีกที่หนึ่งครับ นี่ครับออกด้านล่างครับ ก็คือจากออกตรงกลางเข้าหาตัวเราครับ เรียบร้อยมาอีกหนึ่งตัวครับ โอ้โห วันนี้กุ้งกินดีมากครับ เหมือนกับตั้งใจปล่อยให้ครูเอมารีวิวบ่อให้เลย สำหรับเจ้าของวันนี้ครับ โอ้โห อัธยาศัยดีมากครับ แล้วก็บอกว่าฝากด้วยครับครูเอฝากรีวิวบ่อด้วย ยังไม่มีใครมาทำคลิปให้เลย ปล่อยดีอย่างนี้กุ้งกินดีอย่างนี้ต้องมารีวิวครับ วันนี้ผมมีเวลาหนึ่งชั่วโมงครับ ก่อนที่จะไปเที่ยวเชียงคาน ก็แวะมาตกครับ นี่ครับ เวลาเที่ยงสิบห้านาที หมดเวลาบ่ายโมงสิบห้านาที ได้กุ้งเยอะพอสมควรครับ ไม่พอสมควร เยอะมากครับ และที่สำคัญกุ้งตัวโตมากครับ ตัวแถมครับ ตัวแถม เช็คเวลาแล้วมันเวลายังไม่หมด นี่ครับ ตัวแถมครับ โอ้โห เบาไปครับ ขอสักตัวครับ ตัวแถมครับ หย่อนไปที่เดิมครับ หย่อนไปบริเวณออกด้านล่างแล้วเราก็ลังไว้ครับ ลังปลายคันไว้ วันนี้ใช้คัน Optimus วี ไอ พี นะครับ ปลายสีขาว เป็นคันที่ผมชอบใช้ครับ เวทมันแข็งครับ วัดกระตุกนิดเดียวก็เรียบร้อยครับ มีอาการครับ จะได้หรือเปล่าตัวแถมครับ จมค้างอย่างนี้อย่าพึ่งช่างนะครับ เพราะว่าออกมันแรงให้มันจมลึกลงไปก่อนครับ ถ้าเรารีบชั่งแต่จังหวะแรก ออกจะพัดทุ่นเราขึ้นมาครับ เราทุ่นเราจะเคลื่อนออกมา เรียบร้อยครับ ตัวแถมครับสำหรับวันนี้ ก็เป็นที่เรียบร้อยครับ ฝากด้วยครับสำหรับบ่อกลางสวนครับ บ่อกลางสวนที่ใกล้ๆบริเวณวิทยาลัยเทคนิคเลยครับ วิ่งตรงมาจากชุมแพเลยวิทยาลัยเทคนิคเลยมาประมาณ ห้าร้อย เมตร จะเห็นประตูวัดสีเหลืองๆ ให้เลี้ยวที่ประตูวัดเลยครับ เลี้ยวขวาที่ประตูวัดครับ แล้วก็ตรงมาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร จะเห็นทางโค้งครับ เราไม่ต้องเลี้ยวครับ เราตรงลงไปเลย ก็จะเจอบ่อครับ ตัวแถมอีกหนึ่งตัวครับ โอ้โห กุ้งมากินตอน หมดเวลาครับ ได้ตัวแถมสองตัวครับ เช็คบิลช้าจัดมาอีกสองตัว เขาบอกว่า คุยตกต่อก็ได้นะครับ ยังไม่ต้องรีบไปโอ้โห ตัวมันเริ่มเลยครับนี่ครับ สุดยอดครับ วันนี้ต้องฝากด้วยครับบ่อครับสำหรับเบอร์โทรสามตัวครับ ตัวแถมครับ โอ้โหกินดีจัดครับ เดี๋ยวผมจะฝากเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ผมจะฝากเบอร์โทรไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ ใครสนใจก็โทรไปตามเบอร์ที่ผมให้เลยครับ ที่สำคัญเขาเปิดเฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์เท่านั้นครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สนใจสินค้าคูเอโทร ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง วันนี้ก็พอเพียงแค่นี้ครับ ยิ่งตกยิ่งได้ครับ แถมประมาณห้าตัวแล้วครับ โอ้โห กุ้งมากินดีตอนที่เราจะลุกนะครับ <laughs> นี่ครับ กุ้งมากินดีตอนที่หมดเวลาครับ อยากจะตกต่อเหลือเกิน แต่ว่าต้องไปทำภารกิจต่อครับ นี่ครับสภาพบ่อครับ กว้างขวางโอ่งโถงมากครับ สมาชิกมีทุกวันครับ มีสนามเปตองด้วยครับ ลานจอดรถร่มไผ่กว้างๆครับ ติดกับลำธาร บรรยากาศดีครับ บรรยากาศดีมาก นี่ครับ ครูเอก็เซียนเปตองอยู่แล้วครับ ว่าจะไปลองสักหน่อยลูกติดอยู่หลังรถ นี่ครับ สภาพบ่อครับ แล้วที่ร้านก็มีหมูกระทะด้วยนะครับครูเอครับ ติดใจครับ โอ้โห กุ้งกินดีตอนเราจะกลับเนี่ยนะ กินดีมากครับ กินดีตั้งแต่เริ่มต้นจนจะกลับเลยครับ นี่ครับ เล่นที่ขอบบ่อก็ซัดมาอีกหนึ่งตัวครับ ไปแล้วครับ เจ้าของบ่อเริ่มมองหน้าแล้วครับ เขาบอกว่า โอ้วันนี้สมกับครูเอมารีวิวที่บ่อให้ ก็ฝากด้วยครับที่จังหวัดเลยครับ บ่อข้างวิทยาลัย เทคนิคเลยครับ นี่ครับ โอ้โห ชั่วโมงหนึ่งนะครับเนี่ย นี่ครับ ชั่วโมงหนึ่งครับ ซัดมาเต็มๆครับ ก็ฝากด้วยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ กด ซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ